สวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Toyota at United นะคะวันนี้อยู่กับมะตูมเหมือนเดิม แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเราอยู่กันที่ Toyota at United นะคะที่สำนักงานใหญ่เทพารักษ์นั่นเองนะคะตั้งอยู่ที่กมสองนะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนแน่นอน เคยมาใช้บริการที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมที่ Toyota at United สำนักงานใหญ่ที่เทพารักษ์คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้หรือว่าโซนเทพารักษ์นะคะใครที่มาจาก บี ที เอส นะคะก็สามารถมุ่งหน้ามาเส้นเทพารักษ์ได้เลย โดยลงสถานีสำโรงนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่เส้นศรีนครินทร์นะคะก็สามารถเจอสี่แยกเทพาและเลี้ยวซ้ายมาเส้นเทพารักษ์ได้เลย หรือว่าเลี้ยวมาทางเทพารักษ์ได้เลย ก็จะเจอศูนย์ของ Toyota at United สำนักงานใหญ่เทพารักษ์วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเลยนะคะว่าศูนย์นี้เขามีบริการอะไรบ้าง แต่ขอ spoil หน่อยได้ไหม คือทีเนี้ยเขาเรียกได้ว่าครบเลยคุณผู้ชมเขามีบริการครบเลย ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมฝ่ายขายเออศูนย์บริการก็มีนะคะศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะ Body and Paint ก็มาด้วย และอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่าง Toyota Sure พร้อมบริการ car spa นะคะ แน่นอนวันนี้เดี๋ยวมาตุมจะพาไปดูให้ละเอียดเจาะลึกลงไปเลยนะคะ ว่ามีบริการอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ อะไรค่ะแล้วเรามาอยู่กันที่โชว์รูมฝ่ายขาย Toyota at United สำนักงานใหญ่นะคะที่เทพารักษ์คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าโชว์รูมที่นี่แบบใหญ่มากกว้างขวางนะคะแล้วก็ใครที่แบบอยากได้รถใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะคะหรือว่ารถขนส่งขนของมาที่นี่ได้ที่นี่มีให้ดูครบทุกรุ่นเลยคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถใหม่ใช่ไหมและอยากจะมาทดลองขับ หรือว่าอยากจะมา test drive คุณผู้ชมมาที่นี่ได้ เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายหรือว่ามีเซลล์เนี่ยคอยดูแลหรือว่าให้คำแนะนำแบบเรียกได้ว่าทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าจนถึงช่วงหกโมงเย็นนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะนัดหมายนะคะมา test drive ก็สามารถติดต่อเซลล์เราได้ ผ่านช่องทางของ ไลน์ Official ของ Toyota at United หรือโทรมาสอบถามที่ Call Center เราได้เลยที่ Toyota at United ที่เทพารักษ์นะจ๊ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันในศูนย์บริการนะคะของ Toyota at United ที่สำนักงานใหญ่นี่เลยที่เทพารักษ์คุณผู้ชมค่ะการมาใช้งานที่นี่หรือว่ามารับบริการที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าปลอดภัยสบายใจหายห่วงเพราะอะไรเอ่ยนี่เลยคุณผู้ชมเพราะว่าห้องรับรองตรงนี้มันสามารถที่จะแบบเออมองเห็นข้างหลังได้ในเรื่องของการทำงานสถานะการซ่อม แล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะคะของการเอารถเข้ามารับบริการที่นี่ และก็มาอีกหนึ่งโซนนะคะข้างๆกันเลยนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของการรับรถคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามาที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเสนอหรือว่าสิ่งที่ควรจะทำของรถของท่านเออนะคะแล้วก็ตอนนี้จะบอกเมาส์เลย เรามีโปรโมชั่นแบบรับซัมเมอร์ เออ มีใครไม่ร้อนมาตอนนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงฤดูร้อนแบบนี้หรือว่าอากาศร้อนๆแบบนี้โตโยต้าเราเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่เลย จะบอกว่าโตโยต้าเรามีโปรโมชั่น Toyota Air Care คือการทำความสะอาดแอร์คุณผู้ชมค่ะหลายๆคนน่ะแน่นอนพบปัญหาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบเฮ้ยแอร์ไม่เย็นนะคะหรือว่าทำไมลมมันออกน้อย รวมถึงแบบรู้สึกว่าทำไมแอร์มีกลิ่นอับ ต้องบริการนี้เลยคุณผู้ชม Toyota Air Care นะคะให้เปรียบเทียบดูง่ายๆนี่ คือก่อนที่คุณจะพบปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นนะคะหรือว่าจะเป็นควันต่างๆเข้ามารวมถึงเชื้อโรคต่างๆด้วย นี่เลยพอทำความสะอาดแล้วก็จะได้เป็นแอร์ แทบใหม่เลยคุณผู้ชมค่ะ อันนี้แนะนำนะทำอย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้งหรือว่าทุกๆ สองหมื่น กิโล และจะบอกว่าเรามีโปรโมชั่นด้วยเออตอนนี้ศูนย์โตโยต้าเรามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับ Toyota Air Care ถ้ามารับบริการนะคะ รับไปเลยส่วนลด สองร้อย บาททันทีนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำความสะอาดตรงนี้คือมันจะมีผลต่อไส้กรองแอร์อยู่แล้วนะคะ เวลาแบบเออไส้กรองแอร์ก็สำคัญนะ เพราะว่าถ้าไส้กรองแอร์เนี่ยไม่สะอาดเนี่ยก็จะสามารถ ทำให้แอร์เนี่ยมาทำงานไม่เต็มที่นะคะหรือว่าไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเรามีส่วนลดของตัวไส้กรองแอร์ด้วยลดไปเลยสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมถือว่าเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้โปรโมชั่นนี้หรือสอบถามรายละเอียดนะคะสามารถโทรมาที่ call center เราได้ที่นี้เลย ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สาม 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 แปด แปด หรือ ไลน์ Official ทางด้านล่างนะคะ แอดเข้ามาแล้วก็สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่แอดมินเราได้เลยนะคะที่ Toyota at United ที่สำนักงานใหญ่เทพารักษ์จ้า อะไรค่ะสงสัยใช่ไหมมะตูมอยู่ตรงไหนของ Toyota at United นะคะจะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะมะตูมอยู่กันที่ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะที่ Toyota at United เทพารักษ์นะคุณผู้ชมค่ะจะอยู่ด้านในหน่อยของศูนย์นะคะจะบอกว่าใครที่อยากมาใช้บริการที่นี่นะคะศูนย์ซ่อมตัวถังและสี หรือว่าอู่สีของเทพารักษ์เนี่ยมาได้ง่ายๆเลยนะคะอยู่ด้านในมาติดต่อได้ใครที่พบปัญหาไม่ว่าจะเป็นสีของตัวรถอยากทำสีใช่ไหมเออหรือว่าเกิดจากรอยต่างๆนี่มาติดต่อได้เลยรวมถึงรถที่เกิดอุบัติเหตุอ่าเรียกเคลมประกันภัยอะไรมาเรียบร้อยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะว่าศูนย์ของเรารับซ่อมประกันภัยอะไรบ้างเออมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะคะมาติดต่อง่ายๆที่ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีเทพรักษ์ด้านในเลยนะคะก็จะมีทางเจ้าที่รับรถนะคะแล้วก็คอยให้คำแนะนำคอยรับรถส่งรถนะคะแล้วก็แนะนำบริการดีๆจากอู่สีหรือศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่เทพรักษ์นั่นเองจ้า และอีกหนึ่งบริการนะคะที่ Toyota at United นะคะสำนักใหญ่เทพารักษ์นั่นก็คือ Toyota ชัวร์นะคะต้องบอกว่ารถมือสองคุณภาพดีต้องที่นี่เลยนะคะ Toyota ชัวร์เทพารักษ์นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าราคาโดนใจนะคะแล้วก็พอใจทุกดีลเลยเขาบอกว่าคุณภาพมั่นใจออกรถง่ายชัวร์นะคะที่นี่เลยใครอยากได้รถมือสองนะทักเข้ามาถามก็ได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่ call center เราก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูรถเลยนะรถมือสองที่นี่ก็มานี่เลยที่เส้นเทพารักษ์นะคะ Toyota at United Toyota ชัวร์เทพารักษ์นั่นเองเออที่นี่เลยบริการดีๆจาก Toyota ชัวร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่พบปัญหาในเรื่องของคราบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำคราบแป้งจากงานสงกรานต์หรือว่าคราบสกปรกอะไรก็แล้วแต่อยากให้มาใช้บริการที่นี่เลยบริการ Car Spa by Toyota ชัวร์ที่นี่เลยนะคะเทพารักษ์นะคะ Toyota ชัวร์เทพารักษ์มาติดต่อไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดขั้นพื้นฐานขั้นลึกหรือว่าจะเป็นครบวงจรนะคะที่ Toyota ชัวร์ได้เลยนะคะใครที่อยากได้รายละเอียดทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ Call Center Toyota at United หรือ La Official Toyota at United นั่นเอง โอ้ยคุณผู้ชมจะบอกว่าพาไปทัวร์มานะคะที่ศูนย์ของ Toyota at United นะคะสำนักงานใหญ่ที่เทพารักษ์เหนื่อยมากๆนะคะเพราะว่าเขามีบริการแบบครบวงจรเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาใช้บริการที่นี่อย่างศูนย์บริการ Toyota at United นะคะสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะได้ที่เบอร์ call center ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สาม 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 แปด แปด หรือ La Official Toyota at United มี at sign นำหน้าด้วย และอย่าลืม อย่าลืมนะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ได้ที่ช่องของ Toyota at United Channel ให้ด้วยนะคะ และเราจะไปเจอกันที่ศูนย์ Toyota ไหนติดตามได้ที่ช่องของเราได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย